เรื่องของน้ำมันรั่วนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวนะครับจากทางกรมเจ้าท่าที่มีการสั่งระงับการใช้ทุ่นเทียบเรือขนถ่ายน้ำมันของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมจนกว่าจะมีการแก้ไขและก็ตรวจสอบเรื่องของความแข็งแรงของท่อน้ำมันใต้น้ำให้อยู่ในสภาพปลอดภัยพร้อมทั้งใช้งานก่อนนะครับ ที่ศูนย์ประสานงานป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมัน ได้มีการเปิดแถลงข่าวที่สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธจังหวัดระยองกรณีท่อน้ำมันรั่วไหลกลางทะเลของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียม โดยมีท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่ารองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าคุณภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์บอกว่า กรมเจ้าท่ามีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับบริษัทผู้ก่อมลพิษแล้วครับ และได้ออกคำสั่งกรมเจ้าท่าระงับการใช้ทุ่นเทียบเรือขนถ่ายน้ำมันของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจนกว่าจะมีการแก้ไขและตรวจสอบความแข็งแรงมั่นคงของความพร้อมของท่อน้ำมันใต้น้ำให้อยู่ในสภาพปลอดภัยพร้อมใช้งานก่อน และประกาศแจ้งเตือนให้ผู้เดินเรือใช้ความระมัดระวังเดินเรือในพื้นที่ดังกล่าวครับ
นอกจากนี้กรมเจ้าท่าก็ยังได้มีหน้าที่นะคะตามแผนการปฏิบัติการขจัดคราบน้ำมันแห่งชาติประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรวบรวมเอกสารค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นและค่าใช้จ่ายการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้กลับมามีสภาพดังเดิมอีกด้วย ด้านพลเรือตรีอาทรชรพินโยรองผบ.ทัพเรือภาคที่หนึ่งกล่าวว่าจากการสำรวจจากเรือลาดตระเวนนะคะพร้อมกับสำรวจทางอากาศยานและภาพถ่ายดาวเทียมไม่พบคราบน้ำมันแล้วและเฝ้าระวังตามแนวหาด สิบเจ็ด จุดก็ยังไม่พบคราบน้ำมันส่วนการแก้ไขปัญหาคราบน้ำมันในทะเลยังคงมีการกางบูม สี่ ชุดเพื่อป้องกันคราบน้ำมันไปยังอ่าวบ้านเพ และอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดแล้วก็มีเรือสังเกตการคราบน้ำมันในบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะ
ขณะที่ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดคุณธวัชเจนการก็บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีความกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะส่งผลกระทบกับพืชทางทะเลทรัพยากรใต้น้ำที่มีความหลากหลายโดยมีหญ้าทะเลปะการัง หกหมื่นห้าพัน ไร่โดยเฉพาะที่เกาะเสม็ดเพิ่งจะเริ่มฟื้นฟูจากน้ำมันรั่วครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ให้เจ้าหน้าที่ลงดำน้ำสำรวจการเปลี่ยนแปลงปะการังสัตว์น้ำที่อยู่ใต้น้ำสามวันแรกว่ายังไม่ได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามพร้อมจัดส่งสายตรวจเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทุกวัน ซึ่งในส่วนพื้นที่ของอุทยานก็พบหาดแม่รำพึงนะครับได้รับผลกระทบเบื้องต้นเนี่ยก็มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองระยองเอาผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติและพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมพร้อมกับจะมีการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นเพื่อแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมต่อไปนั่นคือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะผู้ชมอาจจะมีผลกระทบที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนแหละครับเพราะว่าที่ระยองเอง
อืม
ที่ชายหาดเองเนี่ยที่ทะเลเองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอันนั้นเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นมูลค่าความเสียหายแต่ว่ามูลค่าที่เกิดขึ้นในส่วนของความเสียหายของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยสิ
อืม
นี่เป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้รับทราบผลกระทบนะว่ามันจะกว้างแค่ไหน
ใช่
เพราะว่าเราก็จะเห็นข่าวว่าเออมีหลายคนก็เห็นทั้งเรื่องของเต่าตะหนุ
อืม
มีหลายคนก็เห็นเรื่องของโลมา
อืม
นะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยน้องแอนก็ไปเจอสัตว์ทะเลด้วยใช่ไหมที่เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ หอย
อืม
หอยนะ น่าสงสารมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ หลายคนเห็นก็ถึงกับสลดใจเหมือนกัน เป็นภาพของหอยจำนวนมากที่มันถูกผงสีขาวๆเนี่ยค่ะ แต่ละตัวนี่นอนแบบอ่อนแรงอ่ะ เหมือนกำลังจะตายนะคะ อยู่บริเวณชายหาดแม่รำพึง ก็คาดว่าน่าจะถูกเสม ในส่วนของสารเคมีนี่แหละนะคะ ที่เขาใช้ในการสกัดกั้นน้ำมันโดยในส่วนของจังหวัดนะคะ จังหวัดระยองเองเนี่ยก่อนหน้านี้ทราบกันว่ามีการประกาศปิดพื้นที่ชายหาด จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ขณะนี้สภาพน้ำทะเลโดยรวมเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มกลับมาใสขึ้น แล้วก็ใกล้จะกลับสู่ภาวะปกติแล้ว หลังจากที่ปริมาณน้ำมันที่ถูกคลื่นซัดเข้าพื้นที่เนี่ยเริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ นายสุรินทร์สินรัตน์ค่ะที่ปรึกษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะ บอกว่าจากการลงตรวจสอบพื้นที่บริเวณชายหาดเนี่ยนะคะ พบว่าบริเวณกองหินขาวยังมีคราบน้ำมันอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารก็เร่งเก็บกู้ออกจากซอกหินและชายหาดจนหมดแล้ว แต่ภาพที่ปรากฏล่าสุดตอนนี้คือภาพของบรรดาหอยค่ะ หอยจำนวนมากเนี่ยมันถูกคราบสีขาวนะคะ กลบอยู่ที่เปลือกของมันน่ะ แล้วก็เป็นคราบน้ำมันด้วยสีดำๆ หอยแต่ละตัวเนี่ยเขาสังเกตดูนะมันนอนอ้าปากอ้าเปลือกอะค่ะพี่แจ๊คแต่ละตัวดูเหมือนมันไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วนะ
อืม
มันจะตายแหละไม่ตายแหละเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังคาดการณ์กันนะคะว่าน่าจะเกิดจากไอ้เจ้าสารเคมีที่นำมาใช้ในการสกัดกั้นเจ้าน้ำมันที่มันรั่วไหลนี่แหละ ก็เลยฝากนะคะไปยังชาวบ้านนะคะในเขตของชุมชนชายหาดแม่รำพึงด้วยบอกว่าถ้าเกิดไปพบสัตว์น้ำที่มีสภาพอ่อนแรงนะคะ ให้ช่วยกันบันทึกภาพแล้วก็ช่วยกันเก็บทั้งผงสีขาว แล้วก็สัตว์น้ำเนี่ยใส่ถุงแช่เย็นเอาไว้เลย เพื่อจะประสานกับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ หรือสามารถแจ้งมาได้ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ เก้า ศู ศูนย์ หก เก้า หก สอง เก้า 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 ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะลงไปดูแลตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งในส่วนของคราบน้ำมันเนี่ยที่ถูกสลายด้วยสารเคมีที่ไหลตามมาด้วยตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องตรวจสอบอีกเหมือนกันว่ามันไปกระทบกันอย่างไรบ้างและจากการส่งเรือปั่นไฟห้าลำลอยลำเนี่ยไปเฝ้าระวังนะคะบริเวณหน้าเกาะเสม็ดไปเฝ้าสังเกตการคราบน้ำมันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่ายังไม่พบในส่วนของคราบน้ำมันที่มันหลุดเข้ามานะคะแต่ ที่สำคัญยังมีเรือของเจ้าหน้าที่ทหารเรือและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งด้วยที่ก็ไปลอยเรือเฝ้าสังเกตอยู่บริเวณร่องเกาะเสม็ดด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้มีคำยืนยันจากท่านผู้อำนวยการททท.ที่ระยองนะครับที่ออกมาชี้ว่าคราบน้ำมัน ที่เกิด เหตุที่ขึ้นฝั่งที่หาดแม่รำพึงเนี่ยส่งผลกระทบผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็ที่พักที่หาดแม่รำพึงรวมถึงเกาะเสม็ดด้วย
อืม
ที่ถูกยกเลิกไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ
คุณวัชรพลสารสอนผู้อำนวยการททท.สำนักงานระยองได้กล่าวถึงเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลแล้วก็ส่งผลให้คราบน้ำมันขึ้นฝั่งที่ชายหาดแม่รำพึงตำบลตะพงอำเภอเมืองระยองเนี่ย บอกว่ากรณีนี้ส่งผลกระทบผู้ประกอบการโรงแรมที่พักบริเวณชายหาด ขอยกเลิกไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงโซนอ่าวไผ่ทรายแก้วเกาะเสม็ดด้วย
อืม
นะ นักท่องเที่ยวเริ่มวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่มีคราบน้ำมันมาเกยชายหาด ท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานระยองบอกว่า กรณีนักท่องเที่ยวขอยกเลิกก็มีบ้างอาจจะยังวิตกกังวลเกี่ยวกับการลงเล่นน้ำได้หรือไม่ อันนี้ไม่น่าได้ <laughs> นะครับอย่าเพิ่งลงเลยตลอดจนเขายังเป็นห่วงไปถึงเรื่องของการปนเปื้อนของอาหารทะเลน้องแอน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะตรงนั้นเนี่ยมีแพปลา
อืม
นะมีการทำประมงด้วยเนี่ยนะท่าน วัชรพลก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เรื่องอาหารทะเลก็กลัวจะมีสารปนเปื้อนด้วยหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักท่องเที่ยวยังไม่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาที่หาดแม่รำพึงหรือที่เกาะเสม็ด
อืม
ซึ่งต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าจะมีการควบคุมจบเมื่อไหร่ แต่ก็อยากประชาสัมพันธ์ว่าที่ระยองเนี่ยถ้าไม่ได้ไปที่หาดเนี่ยก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
คือถ้าใครอาจจะจองที่พักไว้แล้ว
อืม
หรือว่ามีแผนที่จะไปอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเดินทางไปเที่ยวได้ที่อำเภอแกลง อันนี้ก็ยังมีชายหาดที่สวยงาม
ค่ะ
หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองแล้วก็แคมปิ้งเขาจุกอย่างเนี้ย
อืม
นะฮะ ขณะที่ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองคุณสุวรรณาโดตี้ บอกว่าโรงแรมที่พักแถวหาดแม่รำพึงเนี่ย โดนผลกระทบเข้าไปเต็มๆส่วนเกาะเสม็ดที่ข่าวว่าคราบน้ำมันจะเข้าอ่าวพร้าวคนที่จะเข้าพักก็วิตกกังวลจึงยกเลิกที่พักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืม
ขณะที่ส่วนอื่นๆของระยองก็โดนยกเลิกไปบางส่วน บางคนบอกว่า ให้ถ่ายภาพชายหาดส่งไปให้ดูหน่อย
ค่ะ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงเขาจะไปได้ไหม
อืม
รวมๆแล้วก็ไม่เยอะเหมือนที่หาดแม่รำพึงและเกาะเสม็ด โดยประกาศจังหวัดเนี่ยก็มีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติหาดแม่รำพึงห้ามลงเล่นน้ำนะครับก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการหนักชาวประมงร้านอาหาร
อืม
โรงแรมกระทบไปหมด แล้วก็มีเสียงโอดมาว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นเลย
ค่ะ
มาเจอคราบน้ำมันซ้ำไปอีก ในวันที่สองกุมภาพันธ์
อืม
วันพุธเนาะน้องแอนเนาะ
วันพุธค่ะ
จะเชิญผู้ประกอบการร้านอาหารที่พักโรงแรมร่วมประชุมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบในครั้งนี้ครับเพื่อรวบรวมข้อมูลนำเสนอศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ต่อไป
อืม นะ ก็น่าเป็นห่วงนะพี่แจ๊คถึงไปเนี่ยเราก็คงไม่กล้ากินอาหารทะเล
อืม
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวที่ เอ่อ หลังจากที่น้ำมันรั่วออกมาเนี่ย
อืม
ภาพของเรือประมงพื้นบ้านน่ะที่เขาเอาอวนไปจับปูอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ติดมาทั้งปูและคราบน้ำมันในตัวปูอ่ะ
โอ้โห ใช่ใช่
เขา ขนาดชาวประมงเองเขาบอกว่าจับขึ้นมาแล้วยังต้องโยนทิ้งทะเลไปเลยอ่ะไม่กล้าเอาขึ้นมากิน
อืมอืม อ่า
นะ